ในส่วนของขบวนแห่อำเภอบุณฑริกนะคะ จะมีขบวนฟ้อนออนซอนเมืองบัวด้วยนะคะ จากโรงเรียนบุณฑริกวิทยาคารค่ะ และปีนี้นะคะ ท่านนายอำเภอบุณฑริกพร้อมทั้งภริยา และหัวหน้าส่วนราชการนะคะ สวมใส่ในชุดผ้าไหมมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี จากศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพ บ้านสมพรรัฐตำบลหนองสโน ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระองค์ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม และสืบสานภูมิปัญญาหัตถกรรม ผ้าไหมของบ้านสมพรรัฐ เพื่อแสดงออกถึงอัตลักษณ์ท้องถิ่นของผืนผ้าให้มีเอกลักษณ์ความทันสมัยจนเป็นที่ชื่นชมนะคะ ในนามผ้าไหมสมพรรัฐ สินค้าโอท็อปของอำเภอบุณฑริกค่ะ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการจงศักดิ์บุตรามนตรีด้วยนะคะ ฟ้อนออนซอนเมืองบัวจากโรงเรียนบุณฑริกวิทยาคารนะคะ ผู้ร่วมขบวนนางรำ 72 คนนะคะ และหัวหน้าส่วนราชการที่เดินผ่านท่านประธานในพิธีรวมทั้งท่านผู้มีเกียรตินะคะ เดินผ่านไปแล้วนะคะสำหรับขบวน
ครับ
รำนะคะ
โดยท่านนายอำเภอ ครับฟ้อนออนซอนดอกบัวนะพี่นะครับผมโดยโรงเรียนบุณฑริกวิทยาคารนะครับ นางรำก็ทั้งหมด 72 คนนะครับ ส่วนบวกด้วยหัวหน้าส่วนราชการอีกทั้ง 34 ท่านเลยนะครับ
ค่ะ
นำโดยท่านนายอำเภอบุณฑริกและภริยา หัวหน้าส่วนราชการนะครับ ท่านสวมใส่ในชุดผ้าไหมมัดหมี่ขอเจ้าสิริวัณวรีนะครับ จากศูนย์ศิลปาชีพนะครับบ้านสมพรรัฐตำบลหนองสโนนะครับเป็นโครงการมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
And then พี่กรกฎภูมิ he speak English.
<laughs>
โอเค
สำหรับขบวนแห่นะคะ 130 ปีบุณฑริก พร้อมน้อมนำชาวพุทธ บุณฑริกถิ่นไหมผ้ากับบัวงาม ศูนย์ศิลปาชีพนามพันปีหลวง บวงสรวงธาตุนางพญาหลักเมือง เรื่องชื่อในน้ำยาข้าวปุ้นซาว หน้าหนาวชมทะเลหมอก ภูฝอยลม ชมหินลาวาแปลกตาภูหินด่าง ชิมอาหารป่าเมืองลาวช่องตาอู บ่ายโตนน้ำตกฟองใสฟู่แก่งอีเขียว สายน้ำคดเคี้ยวหล่อเลี้ยง ชาวประชาคือลำโด่งน้อย และขณะนี้นะคะ ท่าน วิชวุฒิจินโต ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมทั้งท่านอรสาจินโต ท่านนายกเหล่ากาชาดนะคะ ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ท่านก็ให้เกียรติรับชมการแสดงแห่เทียนพรรษาของเราค่ะ
ครับหลังจากเมื่อสักครู่นี้ท่านนำขบวนจากสุราษฎร์ธานีให้เราได้ชมความสวยงามผ่านพ้นกันไปนะครับ
ค่ะ สวยงามค่ะ
แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่แขกผู้เกียรติหลาย ๆ ท่านนะครับ มาชมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีนะครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับทางด้านท่านสสวุฒิพงษ์นามบุตรครับ
สสเอนะคะ ขวัญใจประชาชนค่ะ
ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่านสมหมายกอดแก้วครับ
และวันนี้นะคะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนการออมแห่งชาติกอช.หน่วยงานในกำกับของกระทรวงการคลังนะคะให้การสนับสนุนแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะคะสนับสนุนวัดมหาวนารามจำนวน 20,000 บาทค่ะรวมทั้งสนับสนุนวัดพระธาตุหนองบัวอีกจำนวน 20,000 บาทค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะขอบคุณข้อมูลจากท่านทรงพลวิชัยขัดคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะขอบพระคุณท่านประธานในพิธีค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะที่ให้กองทุนการออมแห่งชาติกอช.ได้สนับสนุนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะกราบขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็ในมื้อนี้นะครับเนาะเขาจะได้เห็นขบวนจากทางด้าน ธนาคารธกสนะครับจัดใหญ่จัดเต็มนะครับธกสเคียงคู่หูคาประชาชนนะครับนี่จัดใหญ่จัดเต็มแล้วก็มีนโยบายดีๆของทางรัฐบาลมาฝากพี่น้องพร้อมการช่วยเหลือพี่น้องนะครับเนาะ
ค่ะ แก้หนี้ครู
ทั้งครูทั้งเกษตรกร
หนี้สินครู
<laughs> คุณครูลังเทือก็เป็นเกษตรกรพร้อมแน่เนาะ
ใช่ค่ะเคียงคู่รู้ค่านะคะและยังมีน้ำดื่มมาให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ ขณะนี้นะคะท่านผู้มีเกียรตินะคะท่านก็ยังได้รับชมขบวนแห่จากอำเภอบุณฑริกนะคะในการฟ้อนอ่อนซอนเมืองดอกบัวค่ะท่านที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมารับชมการแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีปีนี้นะคะท่านก็สามารถที่จะรับชมผ่านเพจ Facebook ประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะรวมทั้งรับฟังทางสถานีวิทยุสวท FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์และก็คลื่น AM 1341 นะคะ รวมทั้งการไลฟ์นะคะจากสื่อมวลชนทุกๆแขนงนะคะที่ได้มาร่วมกันประชาสัมพันธ์งานแห่เทียนพรรษา 121 ปีทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษานะคะของจังหวัดอุบลราชธานีเรามารังสรรค์สิ่งที่ดีๆให้กับชาวเมืองอุบลนะคะซึ่งอุบลราชธานีนะคะเทียนอุบลยนต์ได้ตลอดทั้งเดือนนะคะซึ่งได้ตั้งเทียนพรรษาให้กับประชาชนนะคะได้ชมกันตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมค่ะตามคุ้มวัดในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะทั้ง 7 แห่งด้วยกันและตอนนี้ค่ะคูโบต้าเจริญชัยนะคะชักลาก เทียนพรรษาจาก
น่าจะมีป้ายชื่อชุมชนนะครับ
อำเภอบุณฑริกนะคะ เป็นต้นเทียนแกะสลัก
บุณฑริก สวยสดงดงามนะครับ
แกะสลักขนาดกลาง
ลวดลายนี่ คมมากนะครับลวดลายนี่คมจริงๆนะครับ
ค่ะ มีแห่งเดียวนะคะซึ่งถือว่าเป็น original เลยนะคะอุบลราชธานีและตอนนี้
และนี่ก็สวยไม่แพ้กันนะครับจากอำเภอน้ำขุ่นเป็นต้นเทียนพรรษาประเภทแกะสลักขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ ขนาดเล็กค่ะ ก็เป็นภาพพุทธประวัตินะคะซึ่งร้อยเรื่องราวมาตั้งแต่ประสูติตรัสรู้และไปจนถึงปรินิพพานค่ะ
อาจารย์แหม่มครับนอกจากพื้นที่บริเวณประรำพิธีแห่งนี้จัดกิจกรรมขบวนแห่แล้ว
ค่ะ
ในพื้นที่ของทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีก็ยังมีกิจกรรมให้เราได้ชมกันนะครับไปเยี่ยมชมนะครับ
ค่ะบริเวณรอบ ใช่ค่ะ
เรือนโบราณ
เปิดเฮือนเยือนถิ่นนะคะมีเฮือนโบราณนะคะซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมของชาวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ใช่ครับ ไปร่วมเช็คอินทุ่งดอกเทียนนะครับหรือจะเป็นผีเสื้อแห่งความจงรักภักดี
ค่ะ ผีเสื้อแห่งความจงรักภักดีเป็นผีเสื้อที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
ครับ